สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาของ CX-Programmer ที่ไม่สามารถขยายได้เต็มหน้าจอ ซึ่งปัญหานี้จะส่งผลให้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ ก็จะไม่สามารถขยายได้เต็มหน้าจอเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Excel วิธีการแก้ปัญหา ให้เปิด CX-Programmer ขึ้นมา หลังจากนั้นให้ไปที่เมนู Tool เลือก Option เลือกแท็บ General เลือกปุ่ม Advanced เลือกช่อง Do not show information window when CX-Programmer is start the next time เลือกปุ่มโอเค เลือกปุ่มโอเค เมื่อเสร็จแล้วให้ปิดโปรแกรม CX-Programmer และทำการรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ หลังจากรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว โปรแกรม CX-Programmer และโปรแกรมอื่นๆ ก็จะสามารถขยายเต็มหน้าจอได้เป็นปกติ สวัสดีครับ